โรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็คืออัมพฤกษ์หรืออัมพาตที่เรารู้จักกันค่ะ เป็นอาการของแขนขาหรือใบหน้าซีกใดซีกหนึ่งนะคะ มีอาการชา อ่อนแรง เคลื่อนไหวลำบาก เคลื่อนไหวไม่ได้อย่างทันทีทันใดนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองค่ะ มีอาการตีบตันหรือว่าแตกนะคะทำให้สมองขาดอาหารและออกซิเจน เกิดภาวะเนื้อสมองเสียหาย ซึ่งแต่ละอาการที่คนไข้จะแสดงออกมานะคะ ขึ้นกับพื้นที่ของสมองที่สูญเสียไปด้วยค่ะ
ครับ
เรามารู้จักสาเหตุก่อนนะคะ สาเหตุเราจะแบ่งเป็นสองสาเหตุก็คือ สาเหตุที่พบบ่อยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือสมองตีบหรือว่าเส้นเลือดสมองอุดตันค่ะ สาเหตุที่สองพบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือโรคหลอดเลือดสมองแตกค่ะ นี่นะคะ อย่างในรูปที่เราเห็นเนาะ เดี๋ยวเรารู้จักกับเส้นเลือดสมองอุดตันกันก่อนนะคะ สาเหตุที่เกิดเส้นเลือดสมองอุดตันเนี่ยอาจจะเกิดจากหลอดเลือดค่ะ เกิดการเสื่อมหรือว่าเกิดการแข็งตัวนะคะ สาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยของโลกเลยค่ะ
อืม
เมื่อมีเอ่อเกิดการแข็งตัวหรือว่าก้อนไขมันนะคะ เข้าไปอุดในบริเวณเส้นเลือดสมองนะคะ ก็จะทำให้เอ่อสมองส่วนนั้นนะคะไม่ได้รับอาหารไม่ได้รับออกซิเจน จะทำให้เนื้อสมองเสียหายได้นะคะ สาเหตุที่สองที่ทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตันนะคะ เกิดจากก้อนเลือดของหัวใจค่ะ เมื่อหัวใจบีบตัวปุ๊บแล้วก้อนเลือดก็หลุดไหลเข้าไปบริเวณที่เส้นเลือดของสมองเนาะ ก็จะทำให้สมองส่วนนั้นนะคะไม่ได้รับสารอาหารเนาะ เกิดภาวะเนื้อสมองเสียหายได้ค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ ซึ่งจะพบได้น้อยเลยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับความดันเลือดค่ะ ลดลงมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับภาวะหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะค่ะ หรือว่าความดันเลือดตก หรือผู้ที่ทานยาลดความดันเกินขนาดนะคะ หรือว่าขณะเปลี่ยนท่าทางเนี่ยแล้วมีความดันตกก็จะทำให้เนื้อสมองเนี่ยค่ะขาดสารอาหารขาดออกซิเจนไปชั่วหนึ่งเลยใช่ ส่วนสาเหตุใหญ่ๆ อันที่สองที่ทำให้เกิดหลอดเลือดสมองนะคะ คือโรคหลอดเลือดสมองแตกค่ะ ก็จะเกิดจากเราแบ่งเป็นสองแบบเนาะ คือเลือดออกในสมองและในเยื่อหุ้มสมองนะคะ ตอนนี้เราจะพูดถึงเลือดเลือดออกในเนื้อสมองนะคะ เกิดจากเส้นเลือดฝอยค่ะ บริเวณที่เขาเลี้ยงเอ่อเนื้อสมองค่ะ เมื่อชอนไชเข้าไปเนาะ เมื่ออายุมากขึ้นหรือว่ามีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาค่ะ จะทำให้เส้นเลือดเนาะเปราะบางแล้วก็แตกออกมาทำให้เลือดนะคะ ไหลไปทั่วบริเวณเนื้อสมองที่เส้นเลือดนี้ไปเลี้ยงค่ะ ก็จะเกิดภาวะเนื้อสมองเสียหายเนาะ หรือว่าสาเหตุที่สองนะคะ เลือดออกที่บริเวณผิวสมองหรือว่าเยื่อหุ้มสมองค่ะ เกิดจากหลอดเลือดนะคะ ที่บริเวณฐานของกะโหลกค่ะ เปิดเกิดโป่งออกมาแล้วก็แตก แล้วก็ไหลเข้าไปในเยื่อหุ้มสมองนะคะ ทำให้เนื้อของสมองเนี่ยถูกกด ผู้ป่วยนะคะ จะรู้สึกว่าเวียนหัวมาก อยากอาเจียน หรือว่าถ้าอาการเป็นหนักเนี่ยสามารถเสียชีวิตได้เลยค่ะ
ครับ